จากคลิปนะครับจากก็ต้องขอขอบคุณไปยังกองทัพเรือที่เห็นความสำคัญของกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัย เช่นพื้นที่ สาม จังหวัดนะครับ และต้องขอบคุณบริษัท เอ็น โอ Star บริษัทของคนไทยที่ผลิตชุดเกราะและหมวกไฟเบอร์ดีๆ อย่างเนี้ยให้น้องเขาใช้กันนะครับ สุดยอดครับ และอยากฝากไปถึงผู้ปฏิบัติงานนะครับ จากใจจ่าเองซึ่งเคยปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับ ชุดเกราะหมวกไฟเบอร์นะครับ ติดตัวไว้ให้ตลอดชีวิตเรามีชีวิตเดียวครับความปรารถนาดีจากจ่านะครับ แล้วก็ไปฟังเสียงจริงจากในพื้นที่กันเลยครับ
อันนี้หมวกเหล็กของน้องนะครับที่ ได้รับบาดเจ็บ นะครับ ต้องขอบคุณกองทัพเรือเหมือนกันนะที่ สั่งหมวกนี่ไม่งั้นก็เต็มหัว วี ห้าสิบ กับเสื้อเกราะน่าจะเป็นอันนี้เจนเจนเจนสุดท้ายไปหรือเจน อันนี้มาผ่านไหนน้อง
เฟสแรก
อันนี้คงเป็นเจนสามเนาะ นี่ก็ช่วยได้เยอะนะครับก็ ดูร่องรอยนะครับ สะเก็ดระเบิดเข้าตรงหัวพอดี นะครับก็ เปลือกนอกกระเทาะนะครับเปลือกนอกกระเทาะ ส่วน ข้างในก็ไม่มีรอยเลือดไม่มีอะไรนะครับค่าคุมยังปกติ ก็ เป็นแรงเตือนใจนะครับว่าน้องๆอย่าประมาทและก็อย่าไปใช้หมวกที่ไม่ได้มาตรฐาน นะครับเพราะว่าชีวิตเกิดได้ครั้งเดียวตายได้ก็คงจะครั้งเดียว